สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับผม สวัสดีตอนช่วงเที่ยงๆ ครับพี่น้องครับ เมื่อกี้หลังจากที่กินข้าวแล้วครับผม ก็อิ่มท้องแล้วครับ นี่ครับ เขาชีจันทร์ครับผม เดี๋ยวเข้ามานะครับ ยินดีต้อนรับสู่ถนนทางหลวงชนบท นี่ครับพี่น้องครับ ทางขึ้นเขาชีจันทร์ครับ แล้วก็วิหารเซียน วันนี้ก็จะพาแฟนครับ วันเกิดพอดีครับ ไปปล่อยนกปล่อยปลาก่อน นกก็บ่มีดอก บอกไปซื้อแล้วครับ <laughs> มีแต่ปลา ปลาหอยครับ มีให้เลือก นี่ครับ นี่คือทางขึ้นครับ ทางขึ้นก็สิเป็นเขานิดหน่อยครับ สูงนิดหน่อยอยู่ ธรรมชาติครับพี่น้อง สวย นี่ครับ ทางข้างก็จะเป็นเขาเป็นรีสอร์ทครับพี่น้อง ทางเขา เขาชีจันทร์แล้วก็วิหารเซียนครับ อันนี้คือทางเข้ามาครับ ทางข้างมันก็จะเป็นนั่น คือเคยไร่องุ่น เป็นไร่องุ่นครับพี่น้อง ช่วงหน้าหนาวเป็นตามาครับ มาเลยครับ เพราะว่า ทางเขาก็วิ่งเส้น 331 ครับ สัตหีบ ระยองพี่น้อง มาเลยครับ ป้ายบักใหญ่นะครับ อยู่ข้างถนนนะครับ ทางเขา เขาชีจันทร์ครับ นี่ โอ้ สวยสวย นี่มันขึ้นแฮงจะเป็นแฮงสีงามพี่น้องเนี่ย
เปิดสปอตไลท์
เออ เพิ่นเปิดไฟข้างๆ ให้มันเปิดไฟข้างๆ งามเลยได้นี่ นี่ข้างๆ ก็จะเป็นประมาณคือรีสอร์ทนะครับ เป็นคล้ายๆ คือแถวยุโรป แถวออกไปทางอิตาลีพุ้นล่ะ นี่ครับ เขาชีจันทร์ อยู่ฝั่งซ้ายมือเฮา ครับ ผ่านมาแล้วครับ เมื่อกี้ครับ ซ้ายมือครับ นี่ครับ ฝั่งซ้ายมือเด้อ เขาชีจันทร์ครับพี่น้อง แต่ว่าผมบ่ได้แวะดอกครับ พอดีสิมาปล่อยหอยปล่อยปลาครับ อยู่วิหารเซียนนี่ครับ เพิ่นก็จะมีป้ายบอกครับ ทางขึ้นก็จะอยู่ประมาณขึ้นเนินมาจักหน่อย อยู่ขวามือครับ บ่ได้มาก็ระวังแหน่ครับ เพราะว่ามันอยู่ช่วงนู้นพี่น้อง ขับรถขับลากะค่อยไปค่อยมาครับ เดี๋ยวรอรถสวนมาก่อนครับ ให้เบิดก่อนค่อยไป ไปได้ นี่ โอ้ นี่อันนี้พร้อมเด้ นี่เจ้า อิหยังเกาะ ออกทริปกัน นี่ครับ ทางลงก็จะเป็นนั่น ลงค่อยครับ ค่อยๆ ครับ ใส่เกียร์ต่ำครับพี่น้อง บ่ต้องฟ้าว เพราะว่าโค้งหลายครับ ค่อยไปค่อยมาครับ ย้านรถสวนมา บางทีก็เฮาบ่ค่อยชินถนนครับ โค้งหลาย ก็ระวังครับ สายๆ มาก็เดือนแจ้งแหน่จักหน่อยครับ โอ้ บ่น้อยแล้วครับ มากๆ นั่นแหละ เมฆหลายๆ เป็นตาตกอยู่ก็ครึ้มๆ อยู่ครับ แต่ว่าอากาศร้อนครับ นี่ครับ โค้ง โค้งหลายจักหน่อยครับ ว้าว ทางหน้าก็โค้งอีกแล้ว พุ้นครับพี่น้อง แนมมาไกลๆ ครับ ใกล้สิฮอดแล้วครับ วิหารเซียน ผ่านโค้งสองโค้งสามโค้งได้ก็ฮอดแล้วครับ มาหลายรอบแล้วครับ ไอ้วิหารเซียน เพราะว่ากับแฟนผมก็มา มักมาทำบุญประจำครับ มาเรื่อย มาปล่อยปลา ปล่อยกุ้ง ปล่อยหอยนะครับ ทางในเพิ่นก็สิมีรูปปั้นทหารจีนเมือง ทหารจีนเก่าครับ เป็นรูปปั้น ของแท้ครับ ผู้ใดมาแถวนี้ก็เข้าไปเบิ่งได้ครับ แต่ว่าก็ซื้อบัตรครับ มาซื้อมานั้นเท่าไหร่ก่อนหนู
50
50 บาทพี่น้อง
คนไทย 50 บาท
คนไทย 50 บาท แต่ว่าต่างชาติผมบ่รู้เลยครับ เพราะว่าบ่ได้สอบถาม <laughs> จะมา นี่ฮอดแล้วครับ ข้างหน้าเฮาเนี่ยครับ วิหารเซียน นี่ครับ ว้าว นักท่องเที่ยวก็หลายเด้อพี่น้องเด้อส่วนมากจะเป็นไอ้คนจีนครับเพิ่นมา นี่ครับพอแล้วครับพี่น้องครับ วิหารเซียนครับ โอ้ ที่จอดรถกว้างขวางเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนั้นก็จะเป็นร้านค้าครับขายเสื้อผ้าก็มีนี่ตัวนี้ก็เป็นสิขาย ให้เฮาซื้อปลาครับไปปล่อย มีขนมมาให้ปลาพร้อม อันนั้นก็จะเป็นวิหารพระพุทธรูปหยกขาว สามารถเข้าไป กราบสักการะไหว้และไหว้พระได้ครับ ตรงนู้นครับพี่น้องครับก็คือ ตรงที่ผมบอกนะครับว่ามีรูปปั้นทหารเมืองจีนครับ ทหารจีนเก่า ตรงต้นไม้นะครับ ก็เป็นหม่องขายบัตรพี่น้อง สำหรับคนไทยก็50 บาท ครับบ่แพงครับ ต้องเข้าไปดูเด้อครับเด้อใครมาแถวนี้ครับ ตระการตาครับ สวยงามด้วยพี่น้องข้างในครับ เย็นพร้อมครับ นี่ครับ อยู่ติดถนนเลยครับ เนี่ย แต่มื้อนี้ก็ ยังไคแน่ครับแต่ว่ามีลมพี่น้อง แดดอยู่ครับแต่ว่ามีลมครับ เดี๋ยวครับปิดรถก่อน ไปครับพาแม่บ้านไปซื้อ ปลาไปปล่อยครับ เดี๋ยวพี่น้องแป๊บหนึ่งก่อนครับ นี่ครับร้านค้า ที่เราจะมาซื้อปลามาปล่อยครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ 3-4 ร้านครับพี่น้อง นี่ครับ มีขนมพร้อมให้ อาหารปลาครับ ก็จะมีหลายราคาครับหลายขนาด50 บาทครับอันนี้ครับ ถุงหน่อย โอ้ เป็นแต่แซ่บคือกันนะพี่น้องเลย
ไอเอาปะ
<laughs> ฮะ
ไอเอาปะ
เอาแต่ของหนูก็ได้
ขนมปังมีอันเล็ก50อันใหญ่100ค่ะพี่
ว่า
ขอได้เลยนะคะ
นี่50 บาทครับอันนี้ครับ อันนี้ก็50 บาทครับให้อาหารปลาครับ บ่มีแต่ขนมปังเลยอาหารเม็ดก็มีพี่น้อง
ชุดรวม100เดียวปลาตัวละ10 บาท
อันนี้
100จ้ะพี่
เป็นถังเหรออ๋อ
เล็ก50ใหญ่100
อันนี้ถังละ50 บาทครับพี่น้อง
เอาอะไรไหมคะขนมปังอาหารปลาจ้าชุดรวม
มีขนมปังอาหารปลา
10 บาทขนมปังอาหารปลาดูก่อนได้เลยนะคะ เอาอะไรไหมคะขนมปังอาหารปลาจ้า
นี่100ครับเป็นแต่แซ่บขนาด
ใช่
<laughs> น่ากินนะ <laughs> ลอยกินนะกินได้ทั้งคนทั้งปลานะ ABC นี่ครับได้แล้วครับ ในบ้านได้แล้วมา ถือให้ ไปกันเลย นี่ครับ มีกาแฟพร้อม บริการน้ำดื่มของหวาน ไปได้ฮ้อนๆกะแวะได้ครับ ของกินก็มี นี่ครับว่าน่ากินมาก กล้วยทอดทอดกล้วย นี่ครับ
กินกล้วยไหมอุ้ยนี่มันเลย
ว้า สาหร่ายสาหร่าย ไปครับ ผู้ใดหิวกะแวะได้ครับเพราะว่ามีร้านค้าขายของขายกับข้าวขายของกินอยู่ครับ ผู้ใดมีดวงมีโชคกันนี่ครับหมองเสียงโดกเสียงดวงพี่น้อง ทางลงก็มีขายพร้อมครับ อาหารป่า ไปครับ ตามหลังแม่บ้านไป นี่แหละครับที่ผมบอกว่ามันมีแต่รูปปั้นทหารจีนครับ เป็นรูปปั้นกองทัพดินเผาพี่น้องนี่ครับ บ่ได้มีแต่รูปปั้นเด้อพี่น้อง มี เขาเอิ้นหยังก็เป็นคล้ายๆคือ ผังเมืองครับผังเมืองจำลองครับ ไปใส่หลังในบ้านเฮา บรรยากาศ ดีมากๆครับร่มรื่น นี่ครับบรรยากาศต้นไม้โอ้ ที่ร้านกาแฟพร้อมครับ พักผ่อนหย่อนใจหมองกินข้าว เย็นดีครับ ไปครับ
จ้ะ2772ไอ้ไปละร้อย คุณบ่เห็น227ให้ ไปละร้อยเด้อ มาเอาเด้อจ้ะ
นี่ครับ หมองปล่อยปลาครับกะสิยาวเหยียดไปฮอดพุ่นนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาหมองให้ปล่อย พุ่นแล้วครับฮอดพุ่นละสุดริมขอบสระครับ
วางลงข้างล่าง
ไม่ต้องรอหรอกวางแป๊บเดียว วางไม่เป็น
ไปครับ ต่อเฮา คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยจักหน่อย นี่ครับ ที่เก่าเจ้าเดิม เพิ่มเติม คืออาหารปลาเต็มอยู่ครับ สามารถเลือกหม่องได้ครับพี่น้อง เฮาอยากหม่องใด เพราะว่ามันเป็น แต่ว่าสุดส่ำนี้ครับ ไปบ่ได้แล้ว สุดเขตเพิ่นแล้วครับ เป็นสระ สระกว้างขวางพี่น้อง นี่กำลังอธิษฐานแม่บ้านเพิ่น มันก็สิมีโบรชัวร์ครับ ใบให้เฮาอธิษฐานนำพร้อม พี่น้อง เฮาอ่านตามอันนั้นก็ แล้วก็อธิษฐานขอพรปล่อยปลาครับ ฝั่งนี้จะเป็นสวนหย่อม แต่ว่าวันนี้มันจืดนิดหน่อยครับ เพราะฝนตก อากาศดี บรรยากาศดีครับ ยังไคแต่ว่ามีต้นไม้พี่น้อง เย็นอยู่ โอ้ คลิปนี้ยาวครับ นี่บ้านเพิ่นกำลังอธิษฐานครับ ปล่อยแล้ว ไป ไปเด้อ ไปเด้อ ให้ชีวิตเจ้าแล้ว ให้เจ้าไปอยู่หม่องดีๆ นี่ครับ เฮาเหลือแต่ขนม ให้อาหารปลา คู่ถังนี่ก็เฮาวางหม่อง วางไว้เท่านั้นก็ได้ครับ เพราะว่าเพิ่นจะมาเก็บเอาครับ พูด มา ไปถือให้ นี่ครับ นี่ครับ ก็คือหม่องปล่อยนกปล่อยปลาครับ ปล่อยหอย นกบ่มีเนาะ มีแต่ปลากับหอยครับ ครับ นี่แหละครับ บรรยากาศข้างในครับ ขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมด้วยพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไป ฝากช่องนี้หน่อย ช่องบักหล่าลูกกกให้ด้วยครับ ท้ายคลิปนี้ก็สวัสดีครับ